สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้พ่อเฮงกะ อ่ามาหาคุณยายไม้นะครับ มาตามแนวทางของคุณยายไม้เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้ว เพิ่นฝันว่า เห็นเลขลอยมาสามตัวว่าซั่นนะครับ แต่ว่าท้ายๆคลิปนะครับ พี่น้องก็สิเห็นนะครับ ว่าเพิ่นว่าจังใดแน่นะครับ พี่น้องเบิ่งคลิปให้จบแล้วครับเด้อสำหรับในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไป ถามความฝันคุณยายพร้อมกันเลยครับ เห็นบ่ล่ะ
เสี่ยงซุมซื้อนี่
ซุ้มนี่ซื้อไว้แล้ว
เออ
บัดที่นี่เอา เอาไปเสี่ยงเบิ่ง
เออ มันว่าเออคันคันเลขสิออกในนี่ก็ให้ผู้ขาฝันว่าได้สิ่งได้ของเด้อว่าซั่นก็ได้อยู่จักว่าได้อีหยังจำบ่ได้ได้เอามาใส่มืออยู่
อืม
นี่ล่ะ
เนี่ยจำบ่ได้มันก็บ่แม่นแล้ว
เออมันก็จำบ่ได้นะ
แสดงว่าบ่แม่นเนาะ
คือว่า
มันมันต้อง
มันเฮ็ดให้เราจำบ่ได้เนาะ
แม่นมันต้องจำสิ่งของที่ เขาได้นะมันจะค่อยสิได้
มันจำบ่ได้คิดจั่งใดก็บ่ออกเมื่อคืนนี่
คิดบ่ออกเลยแม่นบ่
จำบ่ได้
อืม แต่ว่าไปเสี่ยงอยู่
เสี่ยงเบิ่งอยู่
บัดนี้อั่นฝันว่าได้กุ้ง
ได้กุ้งนี่ก็เห็นกองจุ่มกลุ่มอยู่ต่อหน้านี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าก็เก็บเอารวมกันมาล่ะเก็บนำกันหลายคนอยู่
อืม ต่างคนต่างเก็บ
เก็บรวมใส่กันละว่าแต่ว่าเก็บใส่ขวดโคก
เอาใส่ขวดโค้ก
ใส่ขวดโคกยัดยัดยัดใส่สิแหม
มันคือสิเอาหน่อยแท้
ว่าได้สองขวดพุ่นเด้อสองขวด
<laughs> บ่ กุ้งตัวใหญ่ๆก็เอาใส่ในขวดโค้กบ่
ใส่ได้ขวดโคกไว้ มันได้สองขวดโคกว่าซั่น
อืม
นั่นล่ะ
บาดนี้ซุ้มซุ้มน้อยๆเด้บาดทีเนี่ย
ซึ่งไรบ่มากันเอาว่ามันตาย
บ่เอาบ่บ่เอา
เออว่ามันตายมันเน่าแล้วบ่เอา
ว่ามันตาย เลยบ่เอา
เขาเอาแต่สดสด
เอาแต่กุ้งตัวใหญ่ๆสดๆ
เออเอาแต่กุ้งกำกำตัวใหญ่ๆนี่ล่ะ
อืม
มันตายแล้วแต่ว่ามันบ่ทันขาวเดี๋ยวมันเป็นเขียวๆอยู่นี่แหม่กุ้งกาบกุ้ง
เอาตายแล้วห้องเขียวๆอยู่มันบ่ตาย
เออ มันสดๆอยู่นี่แหม่มันหัง
อืมแต่ว่าซุ้มนั้น
มันหังตายใหม่ๆจังซี่นะ
ซุ้มซุ้มน้อยๆตายแล้วตาย
ตายจนเหลือง
ตายจนเหลืองแล้ว
คือจังสีมันคือจังคนขัวแล้วนี่ล่ะ
อืม
สีคือเขาขัว
บ่แม่นมันอันนั้นบ่บ่แม่นมันนั่น อยู่แล้วบ่เลข
ใช่แล้ว
ที่ว่าซื้อเลขไว้เนาะ
เออ
นี่ ซื้อเลขไว้ ครับ ยายไม้เพิ่นซื้อเลขไว้ตัวนี้นะครับ เก้าศูนย์เก้าเจ็ดสามเก้าสามห้า ห้าศูนย์หกหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นมักสามห้า นะครับแต่ว่าเพิ่นผัด เอาไปเสี่ยงนะครับ ไปเสี่ยงแล้วผัดฝันนะครับ ฝันอันนึงจำบ่ได้ แต่ว่าอันฝันว่าได้กุ้งนี่ผัดจำได้ กุ้งมาให้แต่ว่าตัวน้อยบ่เอา
เอาแต่ตัวใหญ่
เอาแต่ตัวใหญ่ๆตัวน้อยตายแล้วเลี้ยงหมดแล้ว
เออ มันเหลืองล่ะ
อืม แต่ว่าตัวใหญ่เพิ่นบ่ทันได้เป็นหยัง
ตัวใหญ่มันผันตายแบบว่าสดๆอยู่นี่แหม
อืม
เกล็ดมันเขียวๆอยู่วันเถาะกาบมันยังเขียวๆดีๆอยู่สดๆอยู่
แต่ว่าก็ตายอยู่ห้องบ่ทันได้เน่าทันได้
เออตายบ่ถึงเน่าวันเถาะ
นั่นเนาะ อืม เป็นสดๆอยู่
อ่า
อันที่ให้
กุ้งตัวใหญ่สิมันจะบ่เป็นเก่าบ่แล้วว่าข่อยว่า
นะ ย่านมันเป็นเก้า
แต่ว่าข้อย
บ่คิดว่าเลขซุ้มซื้อไว้นี่มันเข้าบ่ที่ว่ามักสามห้านี่ได้วงกลมไว้อยู่นะ
มักสามห้าใจมักสามห้าแต่ทีแรกพุ่นล่ะเลยได้ซื้อ
อืม
บัดนี้เลยซื้อซุมนี้คาบไว้อีกสิแหม
โอ้ซื้อซุ้มนี่กันไว้
เออกันไว้เลย
เอาไปเสี่ยงผัดฝันซ้ำ
ไปเสี่ยงฝันฝันว่าจั่งซี้มันจักสิออกตัวใดแล้ว
อืมเลขทั้งหมดหกคู่ที่นี่เนาะ
เออ
เลขทั้งหมดหกคู่นะครับเด้อของคุณยายไหมนะครับมีเก้าศูนย์เก้าเจ็ดสามเก้าสามห้าห้าศูนย์หกหกหนึ่งแต่ว่าเพิ่นมักสามห้าแต่ว่าฝันผัดฝันเกี่ยวกับกุ้งนี่แล้วเนาะ
เออฝันเกี่ยวกับพวก
มันจะไปยังไงฝันเกี่ยวกับกุ้งมาที่นี่
แต่ว่าข้อยก็ตีบ่เป็น
อติตีง่ายๆตีตามตัวก็สิว่าเก้าศูนย์เนาะกุ้งมันตายเนาะมันคือสิมาออกดูแถวเก้าศูนย์มันสิมาข้างล่างบ่
เออ มันนอนมันก็นอนขดงามงามเดะกุ้งใหญ่นั่น
อืม
นอนขดลงข่วงลงข่วงอ้อมจั่งซี้อ้อมกอง
อืม
มันบ่ซื่อเดะมันขดตุงงจริงๆจั่งซี้
บ่เอ่อบ่แม่นบ่แม่นเหยียดชิงนิ่งนี่ติ
บ่บ่มีตัวซื่อมีแต่ตัวโง่ๆจั่งซี้โง่ๆอ้อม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 กองมันนี่มันอยู่ขอกๆอ้อมกองไปเลยนี่อ้อมกองตัวน้อย
อืม อืม เรื่องมันสิเป็นเก้าศูนย์คือวานบ่ฮะ
จั่งว่านั่นแหล้ว
คือมันคือเป็นตัวเก่าอยู่ใจถ้าแฮง
กุ้งก็มีหยังมาโค้งงามแท้จนว่าอยู่เดะมันก็บ่ทันได้เน่าตั่วกุ้งใหญ่นี่
แต่ว่าใจผัดบ่มัก
อืม
ใจผัดบ่มักสามหาสามหานี่มักก้อนหมู่ซื้อก้อนหมู่แม่นบ่
ใจเพิ่นมักสามห้า อันนี้ใจมักสามห้านี่คือว่าตอนสอนแมงดาแม่นบ่
อืมครับ
หั้นล่ะเลยลักว่าเอาสามห้าเลยเพราะว่าแมงดาสามตัว
แมงดาสาม
ก็จั่งมาซื้อเดะนี่จั่งมาซื้อ
แมงดาสามตัวจับใส่ถุงเสื้อนั่นน่ะตั้งแต่บอกเที่ยวก่อนน่ะ
เออ เออนั่นล่ะนั่นล่ะข้อยมักตัว้นั้นล่ะ
โอ มักตัวนั้นก็เลยซื้อไว้
เออมักตัวนั้นล่ะบัดนี้ซื้อแล้วข้อยจั่งมาฝันเห็นกุ้ง
เออจังมาฝันเห็นกุ้ง
เออมันก็เลยลังเลใจบัดนี้
อืม
คันบ่ฝันตัวนี้ข้อยก็มั่นใจตัวนั้นนั่นค่ะ
ฉันบ่ฝันเกี่ยวกับกุ้งติมันใจสามหาตัวเดียวนั่นล่ะ
ฝันเกี่ยวกับกุ้งโค้งก็งามงามมันโค้งนอนโค้งอ้อมอ้อมกองกุ้งย่อยไปนั่น
อืม โค้งมันบ่เป็นศูนย์บ่ฮะ
จั่งว่าโค้งงอลงงเงกอยู่เดะบ่ซื่อเดะกุ้ง
อืม
มันเป็นงอๆให้เป็นศูนย์หรือเป็นเก้าจั่งว่าข้อยว่า
กุ้งก็สิเฮาตีเก้าเนาะ
เออ
แต่มันโค้งๆโง่ๆค่ะมันมนๆจังซั่นมันก็เป็นเฮาก็ตีศูนย์
เออมันโค้งโค้งโค้งทุกตัวเลย
อืมห่วยสิกล้ามาตัวเก่าอีหลีบ่
แล้วข้อยสิไปซ้ำอีกซั้นเก้าศูนย์
เก้าศูนย์น่ะ
เออไปซ้ำมาอีกอยู่
สิไปซ้ำอีก
อืม
แต่ว่าสามห้านี่มักแฮงกว่าหมู่
สามห้าก็มักอยู่หั้นแต่ซื้อส่ำกันเบิดข้อยซื้อราคาเดียวกันเบิดเดะล่ะ
ตอนนี้ อ่าซ้ำกันเบิด
อืม
แต่ว่าคันไปอีกบัดนี้สิเอาเก้าศูนย์แม่นบ่
สิมักเก้าศูนย์คือแต่เก้าศูนย์
คันแม่นให้เพิ่มเพิ่มเก้าศูนย์บ่
เก้าศูนย์นะเพิ่นเพิ่ม
อ๋อเอาคุณยายเพิ่นสิเพิ่มเก้าศูนย์ว่าซั่นกันว่าให้เอาเอา เก้าศูนย์กับเก้าศูนย์ นี่เอา นะครับ อธิบายอีกเทีนึงนะครับเด้อนะครับ คุณยายไหมเพิ่น นะครับ เพิ่นฝันว่าได้แมงดาสามตัวแต่ทีแรกคลิปแรกนะครับ เพิ่นก็เลยตีเป็นสามหานะครับก็ตีไปหลายตัวอยู่ดอกนะครับแต่ว่าเพิ่นว่าตีเป็นสามหาเพิ่นไปซื้อสามหานะครับ นะครับซื้อสามหาเลขอยู่นี่ซื้อพร้อมกันเอาไปเสี่ยงบ่ แล้วก็มาซื้อเก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสามเอ้ยสามเก้า มาที่นี่ก็ไปซื้อห้าศูนย์กับหกหนึ่งเพราะว่าความฝันเพิ่นว่าเพิ่นได้จับแมงดานะครับสามตัวใส่ถุงเสือ เอาไปเสี่ยงแล้วเพิ่นฝันว่า มีคนเอากุ้งมาหาบัดนี้
เออ
เอากุ้งมาให้บัดที่นี่ เอามาบัดมีทั้งกุ้งน้อยกุ้งใหญ่
เออ กุ้งน้อยเพิ่นอยู่ใน
อืม
กุ้ง กุ้งน้อยอยู่กล่องในในกล่องเลยมันเถาะ
อยู่กล่องมันมันมัน
มันเป็นจุ่มกุ้งจั่งซี้แหมกล่องแหม
แต่ว่าตัวน้อยก็อยู่ทางไหน
เออ ตัวน้อย
ตัวใหญ่อยู่ทางนอก
แต่ว่ากล่องมันงามงามเดะ สวยๆขึ้นจั่งซี้
โอ้เป็นแหลมๆขึ้นคือเฮา
เออคือจั่งเขากบกระทายนี่ล่ะ
เออคือยังตัวประท้ายนี่เนาะ
อืม
โอ้ เป็นจังซั่น
กุ้งใหญ่ก็โค้ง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 อ้อมเลยนี่อ้อมห่มเลยนี่
เออ แต่ว่ามันอ้อมอยู่ทางนอกรอบนอก
อืม กุ้งใหญ่มันมีแต่อยู่ทางนอก
อืม อยู่นี่บ่มีเครื่องคาจักคูณบ่
บ่ เลาว่าบ่เครื่องค่าจักคู่เดะเดี๋ยวนี้
ย้ายไปเบิ่งแล้วแม่นบ่ครับ
บ่เครื่องค่า ถามเลาบ่เครื่องค่าแล้วจั่งว่าได้เอา
อืม อืมอยู่นี่บ่เครื่องคาจักคู แสดงว่าดังบ่พอ
อืม
เอาตามนี้เด้อครับเด้อ ความฝันของคุณยายไหมนะครับ
อืม คิดเบิ่งเอาตัวใดมักก็จั่งซื้อเด้อ <laughs> ตัวใดมักก็ได้
<laughs> เออ มักจังค่อยลงทุน
เออ มักก็จั่งค่อยซื้อ
ให้ไว้เป็นแนวทางก็ซื้อแต่ผู้ให้ก็บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใดเนาะ
เออ ผู้ให้ก็บ่รู้จักคือกัน
ครับ
หั้นคิดมักไปตัวนั้นตัวนี้
อืมเอามาเว้าสู่กันฟังหาเที่ยโชคดีนำกัน
อืมเว้าให้ฟังซื่อผู้เพิ่นเคยซื้อเคยแปลเนาะ
แม่น
เออ เพิ่นเคยแปลไปกลับไปกลับมาเที่ยเพิ่นถูก
ครับ เพราะว่าตะเก่าก็ถืออยู่นะแม่นบ่
อา
อืมคุณยายเพิ่นถืออยู่ประจำนะครับตะเก่าเพิ่นก็ถืออยู่ประจำกันเพิ่นตีความฝัน
แต่เก่ามันก็ถูกอยู่เรื่อย ถูกอยู่เรื่อยว่าซั่นเถาะ
นะครับ อ่า
หั้นบ่ค่อยซื้อนำ
แต่ว่าก็ซื้อบ่หลายห้าบาทสิบบาทไปนี่ละ
เจ้าของฝัน ซื้อไปจักส่ำนั้นล่ะ
นะครับ นี่ละเขาดูๆก็บ่บ่รวยบ่นั่นดอก
อือ
เที่ยห้าบาทสิบบาท
ซื้อเทื่อละห้าบาทสิบบาทไปซั้นล่ะ
อ่า เป็นสีสันบันเทิงมาเจ้านึงก็นั่งเบิ่งอยู่ซื่อๆมันก็ออก
ซื้อพอได้ฟังเพิ่นเว้าออกมา
<laughs> เอา
อา
พี่น้องท่านผู้ชมที่เบิ่งอยู่ก็ตัดสินใจเบิ่งนะครับ
เออ
ว่ามันจะเป็นโชคลาภหรือบ่
เออ
หรือจังใดนะครับคุณยายไหม
สิเป็นจั่งใดก็
แต่ว่าเมื่อเลขออกสิมาหาอยู่ครับเมื่อเมื่อเลขออกสิมาหาอยู่
พิจารณาเบิ่งเอาเนาะ ฮะ
เมื่อเลขออกสิมาหาอยู่ยามมื้อเช้าผมสิมาหาเด้อ
<laughs> สิมาหาหยังอีกหั้น
เอาจักแล้วจักนี่ไปหาเลขออกผมสิฝันเห็นตัวแดงจึ้งครึ่งเฮ็ดจังไดอ๋อ เห็นบ่สิบ่เสียดายบ่สิบ่เว้าสู่ฟังได้บ่
ข้อยย้านมันหลาย
ว้า
<laughs> ข้อยย้านมันหลายมาเที่ยวใดก็ฝันอันนั้นฝันอันนี้
เนี่ย
เอาตัวใดนะสิหลายโตกว่าเก่าซะ
บัดมันจังก็มีนะนะ
ข่อยสิมักจำอันเก่าโลดว่าซั่นเถาะ
หาเที่ยฝันให้ย้ำตัวเก่าก็สิย้ำแม่นบ่ล่ะหาเที่ยฝันว่าเออ
เออข่อย
ไปนี่แน่เพิ่มนั่นน่ะ
ฝันอยู่มื้อนึงว่ามันฝันดอกเคิมๆมื้อเจ้ามานั่น
เนี่ย อ๋อว่าจังได
ยามมื้อแลงข่อยฝันบ่ อันมันคล้ายๆว่าหลับกับบ่หลับ คือจังนอนลงไปเคิมๆนี่ล่ะเห็นเก้าห้าศูนย์ลอยมาแหม
อืม แน่
นี่
มันสั่นแล้ว
เป็นเคิมๆข่อยตื่นขึ้นมายามเช้าเอาว่าไงข่อยคือ ว่าข่อยฝันก็บ่แม่นนี่มันเป็นเก้าห้าศูนย์มาแหม
เอากระเชียนเพิ่มลงให้นี่เก้าห้าศูนย์เนี่ย
เออ
สั่นแล้วคันบ่สอเข้าไปคักๆแต่สออยู่ป่านนี้ยังบ่อันนั่นอยู่
นั่นล่ะ เครื่องค่าซ้ำดินี่
บ่
เอออย่ารับว่าเครื่องค่าเขาเลยบ่ได้เอา
นะเอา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 ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำกันเอา
ข่อยเลยตัดเอาแต่ห้าศูนย์ซื่อๆ
อาทางทางเพิ่นบ่เคิง
เออ
เก้าห้าศูนย์ฝันเห็นลอยมาเลยเห็นบ่
เออมันมันฝันหรือบ่ฝันเนี่ยมันเคิมๆไปจังซี่แหมนอนอยู่นี่แหม
อืม
ลอยมาเลยมันเถาะเก้าห้าศูนย์
เห็นคักเลย
เออ
ตัวสีใด
มันบอกสีแดงเด้มันจะออกธรรมดาตัวเลขนี่แหละเออออกที่เลขที่ธรรมดานี่แหละ
โอ้เป็นธรรมดาสีน้ำเงินเฮานี่ติ โอ้เอา ก็ยังดีตัวจำตัวเลขได้อยู่
ข่อยก็บ่ได้มั่นใจดอกมันลอยมาจังซั่นมัน
นี่ เพราะว่ายายก็มาดักห้าศูนย์อยู่ทางใต้อยู่นี่
เออ
เก้าห้าศูนย์
เออ แต่มื้อเจ้ามานั่นล่ะยามแลงมานั่นล่ะข่อยนอนเคิมๆเออเคิมๆนอน
อืม ยามแมลงมาก็เลยเป็นเครื่องๆไปเลย เห็นเลยแม่นบ่ครับ
นั่นสมาเอาพ่อใหญ่ว่าคือจังเห็นฝันว่าฝันก็แม่นบ่ฝันก็แม่นเห็นเลขเก้าห้าศูนย์ลอยมาซั่น
อืม ครับ
อิหยังว่าซั่นว่า มันมันสิออกตัวนั้นติว่า
ฮะ พี่น้องท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อตามที่คุณยายเฝ้าเว้านั่นล่ะเพิ่น บางเทื่อเพิ่นก็จำผิดจำถูกแน่แต่ว่าตอนนี้เพิ่นจำได้
ว่าเก้าห้าศูนย์มันเครื่องค้าข้อยก็เลยตัดซื้อห้าศูนย์
อืม
มื้อนั้น
เอาเครื่องบ่เครื่องจังค่อยว่ากันไปเบิ่ง
เครื่องบ่เครื่อง
ลอตเตอรี่อยู่ดอกไว้จัก ใบสองใบอยู่ดอก เอาให้พี่น้อง
ร้อยไว้ติ
โชคโชคกันหมานนะครับเด้อก็เอาไว้นำนั่นล่ะหาเทียมานเนาะ
มันมันเบิดแล้วบ่ลอตเตอรี่ก็เลย
โอ้ยบ่ทันนะเบิด